ทิเบตคือหมากต่อไปที่สหรัฐจะใช้ขยี้จีน หลังจากเปิดประเด็นเล่นงานจีนเรื่องซินเจียงกับฮ่องกงแล้ว จุดอ่อนต่อไปที่สหรัฐจะใช้เล่นงานจีนคือทิเบต ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา จีนถูกโจมตีอย่างหนักจากชาติตะวันตก และพันธมิตรในประเด็นสำคัญ 3 เรื่อง คือข้อกล่าวหาเรื่องการละเมิดสิทธิมนุษยชนในซินเจียง กรณีค่ายกักกันอุยเกอร์ และปัญหาในฮ่องกง ปัญหาฮ่องกงดูเหมือนจะจบลงแล้ว เมื่อจีนใช้กฎหมายความมั่นคงแห่งชาติ เพื่อสยบกระบวนการเรียกร้องประชาธิปไตย อธิปไตย สามารถปิดช่องไม่ให้กองกำลังจากภายนอกเข้ามาแทรกแซงได้เกือบจะหยุดชะงักแล้ว แม้จะต้องแลกกับการตอบโต้ของสหรัฐ และเสียงติติงจากพันธมิตรของสหรัฐ ส่วนซินเจียงแม้จะมีการเปิดเผยข้อมูลอยู่เนืองๆ เรื่องค่ายกักกันและมาตรการต่างๆ ที่จีนอาจจะใช้ควบคุมคนกลุ่มน้อยอุยเกอร์ แต่จนแล้วจนรอด จีนไม่ได้เดือดร้อนแล้วออกจะนิ่งกว่าประเด็นฮ่องกงเสียอีก อาจเป็นเพราะซินเจียงอยู่ในมุมอับและเข้าถึงได้ยาก ทำให้ไม่ต้องกังวลว่าจะมีมือที่สามเข้าไปก่อกวน เว้นแต่แคนาดาที่ไม่ยอมรามือจัสติน ทรูโด ยังตำหนิจีนเรื่องซินเจียงกับฮ่องกงต่อไป และจะไม่อดทนกับการทูตที่บีบบังคับของจีน และท่าทีแข็งกร้าวของทรูโดย่อมมีเหตุและผล ก็คือทูตจีนประจำแคนาดา คือฉงเผยอู เตือนไม่ให้แคนาดารับผู้ลี้ภัยจากฮ่องกง เพราะคนเหล่านี้เป็นอาชญากรที่รุนแรง ชงเผยอู มีท่าทีแข็งกร้าวทางการทูตก่อน ทรูโดจึงค่อยสนองด้วยท่าทีรุนแรง นับว่าเข้าทำนองตาต่อตาฟันต่อฟัน แม้แคนาดาจะยังไม่รามือ แต่มันเป็นปฏิกิริยาเฉพาะกิจ เพราะต้องการตอบโต้ทูตจีน ในระยะยาวแล้วดูเหมือนว่าสหรัฐและพันธมิตรจะออกหมัดแยบจีนให้เมาหมัดเรื่องซินเจียงไม่ได้อีก เพราะจีนตั้งการ์ดได้มั่นคง หรือพูดง่ายๆ คือด้านหมัดแล้ว เราจะเห็นว่าคู่กรณีของจีนพยายามบ่อนทำลายจีน โดยการใช้จุดอ่อนในประเทศจีนเอง และเป็นเรื่องที่น่าแปลกใจที่จีนเองก็มักจะทำตัวให้โลกภายนอกโจมตีอยู่เสมอ เช่นล่าสุดคือ กรณีที่มีข่าวทางการจีนลดชั้นเรียนที่ใช้ภาษามองโกในเขตการปกครองของตนเองของมองโกเลียใน ทำให้โลกตะวันตกและมองโกเลียตำหนิจีนอย่างหนักว่ากดขี่ชนกลุ่มน้อยของมองโกเลีย มองโกเลียนั้นเดือดร้อนเพราะชนกลุ่มน้อยในเขตมองโกเลียใน ก็คือชาวมองโกเลียซึ่งเป็นสายเลือดเดียวกับพวกเขา แต่การทำให้มองโกเลียเป็นเดือดเป็นแค้น ยังเป็นผลเสียกับจีนที่พยายามซื้อใจมองโกเลียให้เป็นมิตรจากเดิมที่มองโกเลียเป็นมหามิตรของสหรัฐมาโดยตลอด ประเทศมองโกเลียนั้นเขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศจีนสมัยราชวงศ์ฉิน มีชื่อทางการมองโกเลียนอกอีกส่วนคือมองโกเลียใน เมื่อราชวงศ์ชิงล่มสลาย มองโกเลียนอกก็ประกาศเป็นเอกราชและสาธารณรัฐจีนพยายามยึดคืนมา แต่พวกโซเวียตรัสเซียเข้ามาช่วยเหลือพวกคอมมิวนิสต์ของมองโกเลีย จนสามารถขับไล่จีนออกไป และทำให้มองโกเลียเป็นเอกราชได้ มองโกเลียเป็นรัฐบริวารของสหภาพโซเวียต นับตั้งแต่นั้นจนถึงปี 1991 หลังจากนั้นมองโกเลียก็ยังระหวาดระแวงจีนและคบหาสหรัฐมากกว่า ในช่วงไม่กี่ปีนี้เองที่จีนพยายามที่แยกมองโกเลียจากสหรัฐ ซึ่งเราคงมองได้ไม่ยากว่าเป็นการลดภัยคุกคามจากมือที่สามต่อจีนนั่นเอง เมื่อซินเจียงใช้ไม่ได้ มองโกเลียในก็ไม่สะดุ้ง ฮ่องกงก็กลายเป็นหมากที่ไล่ไม่จนมุม จะมีไม้ไหนบ้างที่สหรัฐจะนำไปใช้เป็นเครื่องมือบ่อนทำลายจีน คำตอบก็คือทิเบต ในทัศนะของโลกตะวันตกและพันธมิตร แม้ว่าจีนจะครอบครองทิเบตและยอมรับการครอบครองนี้จากทางนิตินัย แต่ในทางพฤตินัยของพวกเขายังปฏิบัติกับทิเบตแบบพิเศษ โดยให้การตอบรับหรือสนับสนุนรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบต หรือในบางกรณีถึงขั้นให้ความช่วยเหลือขบวนการเรียกร้องเอกราชทิเบต เช่นเดียวกับมองโกเลียนอก ในสมัยราชวงศ์ชิงทิเบตเป็นดินแดนส่วนหนึ่งของจีนมีสถานะเป็นประเทศราช ถ้าเทียบกับการปกครองโบราณของไทย ฟ่านปู้มีลักษณะคล้ายเมืองนครศรีธรรมราชที่มีเจ้าประเทศราชปกครองกึ่งๆ จะเป็นอิสระแต่ต้องขึ้นกับส่วนกลางที่กรุงเทพด้วย เขตปกครองแบบฟ่านปู้ประกอบด้วยมองโกเลียแบ่งเป็น8เขตรวมถึงมองโกเลียนอก ซิงไห่แบ่งออกเป็น3เขต ทิเบตแบ่งออกเป็น6เขต ซินเจียงแบ่งออกเป็น2ภาครวม13เขต และเหยหลงเจียงแบ่งออกเป็น2เขต เขตเหล่านี้มีอำนาจปกครองตัวเองระดับหนึ่ง แต่ต้องขึ้นกับการปกครองของประเทศราชหลีฟานหยวน หลังจากราชวงศ์ฉิงสิ้นสุดลงประเทศรัฐเหล่านี้ พยายามแยกตัวเป็นเอกราชในจำนวนนี้คือซินเจียง มองโกเลียนอกและทิเบต แต่ที่ทำสำเร็จก็แค่มองโกเลียนอกเท่านั้น ปัจจุบันทิเบตกับซินเจียงยังคงมีกระบวนการเอกราช ซึ่งอยู่กับการสืบทอดทางยุคเอกราชช่วงสั้นๆ หลังสิ้นสุดราชวงศ์ฉิงนั่นเอง ประเด็นเรื่องเอกราชทิเบตเป็นจุดอ่อนที่ชาติตะวันตกเล่นงานจีนมาตลอด อาจจะเป็นประเด็นที่มีอายุนานกว่าซินเจียงด้วยซ้ำ โลกตะวันตกเพิ่งจะหันมาใช้ซินเจียงเป็นประเด็นโจมตีเมื่อเร็วๆนี้ แต่จีนไม่เคยยอมรับว่าทิเบตเป็นเอกราชเลย แม้แต่ในช่วงสิ้นสุดราชวงศ์ฉิง มาเป็นสาธารณรัฐจีน และมีการยุบกรมการปกครองของประเทศราช รัฐบาลจีนสาธารณรัฐก็ตั้งคณะกรรมาธิการกิจการมองโกเลียและทิเบตขึ้นมาแทน เมื่อรัฐบาลจีนสาธารณะถูกโค่นล้ม โดยสาธารณรัฐประชาชนจีนแดง ก็ตั้งคณะกรรมาธิการแห่งรัฐว่าด้วยการกีดชนกลุ่มน้อยขึ้นมาแทน ส่วนรัฐบาลสหรัฐย้ายไปปักหลักที่ไต้หวัน และยังคงรักษากรรมาธิการกิจการมองโกเลียและทิเบตเอาไว้ พร้อมกับแผนที่ของจีนที่รวมเอามองโกเลียทั้งประเทศ ทิเบตและซินเจียงเอาไว้ จนกระทั่งปี 2017 รัฐบาลไทเปหรือไต้หวัน จึงยุบคณะกรรมาธิการกิจการมองโกเลียและทิเบตไป พร้อมยุติการอ้างสิทธิ์เหนือมองโกเลียที่ยกประวัติศาสตร์การปกครองทิเบตขึ้นมาก็เพื่อชี้ให้เห็นว่าประเด็นเรื่องเอกราชของทิเบตมีแง่มุมที่ซับซ้อนและจีนมองคนละมุมกับสหรัฐจีน ซึ่งรวมไต้หวันด้วย มองว่าทิเบตไม่เคยเป็นเอกราช แต่สหรัฐยืนยันทิเบตเป็นประเทศเอกราชที่จีนไปรุกรานและผนวกมาเป็นดินแดนตน สหรัฐได้ประโยชน์มากกว่าหากยืนยันว่าทิเบตไม่ใช่ส่วนหนึ่งของจีน หลังจากที่จีนคอมมิวนิสต์ผนวกทิเบตหรือเข้ามาทวงคืนแล้ว รัฐบาลสหรัฐโดย CIA ก็ให้ความช่วยเหลือขบวนการกองโจรเอกราชทิเบต ทั้งการฝึกรบและอาวุธ เพื่อปฏิบัติตามแนวเขตชายแดนจีนอินเดีย แต่ในที่สุดสหรัฐก็วางมือเรื่องทิเบตไปเรื่อยๆ จนกระทั่งหลังจากที่ฟื้นคืนสัมพันธ์กับจีนแผ่นดินใหญ่ รัฐบาลสหรัฐก็ไม่สนับสนุนทิเบตอย่างโจ่งแจ้งอีก และกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐระบุว่า สหรัฐรองรับให้เขตการปกครองตนเองทิเบต ซึ่งต่อไปนี้เรียกว่าทิเบต เป็นส่วนหนึ่งของสาธารณรัฐประชาชนจีน นโยบายอันยาวนี้สอดคล้องกับมุมมองของประชาคมระหว่างประเทศ นอกจากนี้ ดาไลลามะได้ปฏิเสธอย่างชัดแจ้ง ถึงความตั้งใจที่จะแสวงหาอำนาจอธิปไตยหรือเอกราชของทิเบต และระบุว่าเป้าหมายของท่านคือการปกครองตนเองของชาวทิเบตในจีน แต่ภาคองเกรสไม่ได้เห็นด้วยกับรัฐบาลสหรัฐไปทุกเรื่อง ดังนั้นสภาจึงผ่านกฎหมายเพื่อจี้ให้รัฐบาลกระตุ้นให้จีนเจรจากับดาไลลามะ อย่างไรก็ตามกฎหมายนี้ระบุให้แต่งตั้งผู้แทนประสานงานระหว่างสหรัฐ จีน ทิเบต เพื่อดูแลประเด็นสิทธิมนุษยชนและเสรีภาพในการนับถือศาสนาของชาวทิเบต จนกระทั่งเมื่อสัปดาห์ที่แล้วประธานาธิบดีรัฐบาลพลัดถิ่นของทิเบต คือลอบซัง ซังแก ได้ทวิตภาพของเขากับการโรเบิร์ต เดสโต ผู้ประสานงานประเด็นทิเบต หรือ CTA ของรัฐบาลสหรัฐ ซึ่งตำแหน่งนี้ว่างมาตั้งแต่ปี 2017 แต่เพิ่งมาแต่งตั้งอีกครั้งเมื่อวันที่ 14 ตุลาคมปีนี้ ทำไมจู่ๆสหรัฐมาสนใจทิเบตเอาตอนนี้ ไมค์ ปอมปิโอ รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐผู้แต่งตั้งเดสโตกล่าวว่าสหรัฐยังคงกังวลกับการปราบปรามชุมชนทิเบตของสาธารณรัฐประชาชนจีน ซึ่งรวมถึงการขาดอำนาจปกครองตนเองอย่างจริงจัง สถานการณ์สิทธิมนุษยชนที่เลวร้ายลงในพื้นที่ทิเบต และการกำจัดเสรีภาพทางศาสนา และวัฒนธรรมประเพณีของชาวทิเบตในจีน จีนดูเหมือนจะได้กลืนตุตุ เจ้าหลีเจียง โฆษกของกระทรวงการต่างประเทศจีน จึงแถลงว่า CTA เป็นองค์กรแบ่งแยกดินแดนทางการเมือง จะว่าไปแล้ว การที่สหรัฐหยุดรามือกับจีนเรื่องทิเบต เพราะมีข้อตกลงพ่วงมากับการยอมรับให้จีนเข้ามาเป็นสมาชิกในตลาดโลกตามกฎหมาย ซึ่งเปิดทางให้จีนเป็นสมาชิกองค์กรการค้าโลก โดยที่จีนต้องรับประกันว่าจะธำรงรักษาศาสนาและวัฒนธรรมท้องถิ่นของทิเบต ดังนั้นสหรัฐอเมริกาสามารถคว่ำข้อตกลงกับจีนได้โดย อ้างว่าจีนกดขี่ชาวทิเบต ซึ่งหมายความว่าสหรัฐกำลังใช้ข้ออ้างเรื่องทิเบต เปิดฉากสงครามกับการค้ากับจีนอีกครั้ง หรืออย่างน้อยที่สุดคือสหรัฐอาจจะหันมาสนับสนุนรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบตโดยไม่หลบๆซ่อนๆอีก เรื่องนี้จะมีนัยยะสำคัญต่อการเมืองโลกอย่างมาก เพราะการสนับสนุนเอกราชทิเบตจะมีผลสอดคล้องไปถึงการที่สหรัฐกำลังฟอร์มพันธมิตรต้านจีนในแถบมหาสมุทรอินเดีย โดยอินเดียคือผู้โอบอุ้มรัฐบาลพลัดถิ่นทิเบต และกำลังมีปัญหาด้านพรมแดนกับจีน คำถามก็คือชาวทิเบตถูกกดขี่ด้านสิทธิมนุษยชนหรือเสรีภาพด้านศาสนาหรือไม่ คำถามนี้ยากจะตอบได้ชัด เพราะปัญหาสิทธิมนุษยชนในทิเบต มีข่าวออกมาเนืองๆ แต่ระยะหลังเริ่มเงียบไป และขณะเดียวกันก็มีภาพที่ออกมาให้เห็นเช่นกันว่าชาวทิเบตอยู่ดีกินดีมีเสรีภาพศาสนาในระดับหนึ่ง ภายใต้การบริหารของรัฐบาลจีน เมื่อย้อนกลับไปช่วงที่จีนคอมมิวนิสต์เข้ามาปกครองทิเบต สาเหตุหนึ่งที่ทำให้กระบวนการกองโจรเอกราชทิเบตที่สนับสนุนโดย CIA ปฏิบัติการไม่สำเร็จก็เพราะเมื่อมีการส่งคนทิเบตจากอินเดียเข้าไปปฏิบัติในทิเบตอีกครั้ง กลับถูกคนในทิเบตส่งตัวให้ทางการจีนเสียอย่างนั้น แทนที่จะร่วมมือกันต่อสู้เพื่อเอกราช เราไม่สามารถปฏิเสธได้ว่าวัดวาอารามพระสงฆ์และผู้คนจำนวนมากถูกทำลาย และจับมือหรือสังหารไปมากมายโดยรัฐบาลจีนยุคก่อนๆ แต่ในสถานการณ์แบบนี้ไม่ได้เกิดขึ้นในยุคนี้ ตรงกันข้ามในทิเบตมีการสร้างและบูรณะวัดวาอารามอย่างขนาดใหญ่ แต่เป็นไปตามการควบคุมของรัฐบาลจีนอย่างเข้มงวดเช่นกัน เราต้องมาจับกันต่อไปว่ารัฐบาลสหรัฐจะใช้ข้ออ้างข้อไหนเล่นงานจีนผ่านทิเบต